พูดดูสิพูดดูดิ
ติ้วติ้วติ้ว เนโลเนโล วันวันนี้อากาศแจ่มใสจริงๆนะจ๊ะ
จริงๆเลยจ้ะ
และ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 ตัวเองไม่ออกไปส่งนมสดแล้วจ๊ะ
ไปสิจ๊ะ
ไปแล้วอย่าลืมมานมสดมาฝากกันบ้างนะจ๊ะ
ตัวเองหิวแล้วเหรอจ๊ะ
หิวแล้วจ๊ะ
เวลาหิวหิวแล้วก็รอสักประเดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะไปเอามาให้ แค่นี้มึงเล่นได้ไหมพอกูไปปั๊บพอกูมาปุ๊บมึงถามเนโรเนโรไหนละจ๊ะหนุ่มสด
แค่เนี้ย
เออ
ได้มั้งได้มั้ง
ได้ใช่ไหมเอาจริงเลยนะเออ
อ่า ติ้วติ้ว
ไม่ต้องติ้วพูดเลย
เนโลเนโล วันวันนี้อากาศแจ่มใสจริงนะจ๊ะ
จริงๆแล้วจ้ะ
และตัวเองไม่ออกไปส่งนมสดเลยจ๊ะ
จะไปสิจ๊ะ
ไปแล้วอย่าลืมนมสดมาฝากกันบ้างนะจ๊ะ
อุ้ยตัวเองหิวแล้วเหรอ
หิวแล้วจ้ะ
รอสักเดี๋ยวนะ
จ้า โอ้บทแค่นี้เล่นไม่ได้ก็แย่แล้ว ตั้งห้าแสนคนละครึ่งเม็ด เนโลเนโลไหนละจ๊ะนมสด นมสดพ่อมึงสิ เหี้ยเหนียวเหนืดเลย เออ ใครเล่นมั่ง ตากล้องมาเล่นกับเขามะ เขาให้ตัวเป็นนางเอกเร็ว ใครเล่นมั่งวะ เร็วเร็ว ไอ้ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้วตากล้องไอ้นี่โดนแจ็คพอตแล้วเฮ้ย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 เล็กโอ้
อะ
กูหามึงตั้งนานเลย
หาหาอะไรตะกี้ยังนั่งคุยกันอยู่ข้างหลัง หาทำไมอ่ะ
ไม่กูจะธุระกับมึง
ธุระ
เออ
อุ้ยคนจนๆไม่อยากมีธุระด้วย ดูนักธุรกิจทำงานธนาคารออมสิน
โอ้อยู่ธนาคารออมสินเหรอ
ไม่เข็นกระปุกออมสินขาย แต่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าถ้าเข็นกระปุกออมสินถ้าผูกเนคไทแล้วขายดี
ใครนี่เอออยู่ออมสิน
<laughs> อยู่ออมสิน
นี่จะธุระเรื่องธุรกิจ
ธุรกิจอะไร
เออหามึงอยู่ตั้งนานเลย
มาหาทำไมเราก็อยู่คณะเดียวกันน่ะ
ไม่ให้มึงมาเล่นหนังกับกู
ฮะ
มาเล่นหนังกับกู
โอ้ยหนังใครหนังมันดิก็เล่นกันไปดิ กูก็เล่นหนังกูถลอกปอกเปิกมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่หนังอย่างนั้น
หนังยังไงอ่ะ
หนังภาพยนตร์น่ะ
ภาพยนตร์
เออ
ยนต์ยังไงวะ
หนังที่เขาฉายแล้วคนไปดูกันเยอะๆอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมคนถึงได้ไปดูหนังอ่ะ
ก็มันเป็นหนังเป็นภาพยนตร์แล้วคนอยากดูอ่ะ
คนอยากดู
เออ
เฮ้ยแล้วพวกเราเป็นคนป่ะเนี่ย
เอาแล้วมึงเป็นไข่หรือเป็นคนน่ะ
ฮะ
มึงเป็นไข่หรือเป็นคน
ไม่รู้อีตอนคลอดออกมาแม่เขาบอกว่ามีเปลือกติดมาด้วย
โอ้ มึงอะเป็นคนเป็นคน
ฉันเป็นคน
เออ
เอองั้นแกก็ไม่ใช่คนนะเด็ก
ก็ ว่ามันยังไงกันวะน่ะ
อ่ะ
ไม่เป็นคนทั้งคู่อ่ะ
หุยแกเป็นคนเหรอ
เออ
<laughs> มีหน้ามองไกลๆคล้ายๆคน
อ้าวแล้วกูเป็นเหี้ยอะไรวะน่ะ ตัวก็เป็นคนเป็นคนทั้งล่างทั้งตัวเป็นคนหมด
เป็น เป็นคน
เออ
เออแล้วเป็นคนมากี่ปีแล้วล่ะ
ก็ โว้ก็เป็นมาตั้งแต่เกิดนั่นแหละ
โอ๊ยเกิดแล้วเป็นคนเลย
เออ
ดีใจด้วยจับมือทีวะ
อ่านี่นี่นี่มาอยู่ตั้งนี่ปลายแล้วปลายนิ้วกู
โอ้ยได้มีโอกาสเป็นคน
เออเล่นหนังไหมล่ะ
อ้าวใครใครมั่งใครไม่อยากเล่นน่ะ
เออดีแล้วเล่นหนังโอ้โหหุ่นแกนี่ถูกในสเปคหนังเลย
ฮ่า
เออ
โอ้ไม่น่าเดินไปแถวไหนใครๆก็บอกว่าหล่อ
เลอ แม่นี่นี่เป็นให้แกเป็นนางเอก
ให้ฉันเป็นนางเอก
เออ
อุ้ยทุเรศ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาหรอกเขาเป็นผู้หญิงไม่ได้หรอกเนอะทุเรศ
นี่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 
อะไรหรอ
นี่นี่มึงจะทำตัวน่าเกลียดไปแล้วไอ้เล็ก
น่าเกลียดอะไรหรอ
มึงทำตัวเดินแบบดีๆไม่ได้ไง
ทำไมแล้วก็เดินงี้เป็นไรหรอฮะ
อย่าทำตัวแบบกระเทยไม่เอา
อุ้ยเขาไม่ได้เป็นกระเทย
ไม่ได้เป็นกระเทยแล้วมึงเดินปนปิดปนปิดปนปิดทำไม
ไม่เขาคันหำเขา เนี่ยเดินบิดอย่างเงี้ยหายได้แล้วรู้ป่ะ เอาไม่เชื่อใครนั่งคันนะนั่งแล้วลุกขึ้นมาเดินบิดดูมั่งเลยเนี่ยโอ้ยมันดีชิบหายอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่เวลาคันหำเดินแบบนี้เหรอ
เออ
อ๋อนี่ตลกคันหำ
อ้าวตลกคันหำก็เดินแบบนี้เนี่ย
อ่าแล้วถ้าสมมติพนักงานขายที่เมอรี่คิงอ่ะ
พนักงานขายที่เมอรี่คิงเนี่ย
เออผู้หญิงอ่ะ
แผนกขายของใช่ไหม
เออเออ
อ่าคุณคะจะรับอะไรไหมคะ <laughs> โอ้ยบิดหน้าดูเลย
เอาแล้วผ้าไม่บุบหมดว่ะ
บ้าเขาเดินชนขอบโต๊ะเอา
เล่นหนังเลยเป็นนางเอกสมมุติเป็นนางเอก
ให้ฉันเป็นนางเอก
เออ
เออแล้วมันยังไงยังไง
แกชื่ออาโลอา
ให้ฉันชื่ออาโลอาเออแล้วมันแบบไหน
เออ ฉันชื่อเนโล
เออเออเออ
พอเช้าตู่ขึ้นมาเด็กทั้งสองมาเจอกันที่กลางทุ่งนา
เออเออเออ
อาโลอาคือแกถามเนโลว่า
เออ
เนโลจ๊ะเนโลจ๋าวันนี้อากาศแจ่มใสจริงๆนะจ๊ะ
เออเออ
ฉันบอกว่าจริงๆด้วยละจ้ะ
เออ
แล้วตัวเองไม่ออกไปส่งนมสดเลยจ๊ะ
จ้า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 
ฉันบอกว่าจะไปอยู่แล้วละจ้ะ
เออ
ไปแล้วอย่าลืมเอานมสดมาฝากเขามั่งนะจ๊ะบอกว่าหิวแล้วเหรอจ๊ะ
เออ อืม
หิวแล้วจ้ะ
ใช่
รอเดี๋ยวพอฉันแวบไปปั๊บกลับมาพูดคำเดียวเนโลเนโลไหนละจ๊ะนมสดแค่เนี้ยเล่นได้ไหม
เออ ไม่ได้
เฮ้ยมันยังไงอ่ะ มึงทำไมมึงเล่นไม่ได้แล้ว
ก็มึงเล่าไวอะงงอ่ะ
เออเอาช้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 า
เออเอาช้า
แกแกเป็นนางเอกนะ
ๆอ่านางเอก
ฉันเป็นพระเอก
เออเออ
พอเช้าตรู่ขึ้นมาเด็กทั้งสองมาเจอกันที่กลางทุ่งนา
เออ
อาโลอาคือแก
อ่า
ถามเนโรว่าเนโรจ๊ะเนโรจ๋า
เออ
วันนี้อากาศแจ่มใสจริงๆนะจ๊ะ
จ้า
ฉันบอกว่าจริงๆด้วยละจ้ะ
จริงๆด้วยละจ้า
แล้วตัวเองไม่ออกไปส่งนมสดเหรอจ๊ะ
แล้วตัวเองไม่ไปออกนมสดนะจ๊ะ
ฉันบอกว่าจะไปอยู่แล้วละจ้ะ
จะไปแล้วแล้วล่ะจ้ะ
นี่เออไปแล้วอย่าลืมมานมสดมาฝากเขามั่งนะจ๊ะ
ไปแล้วนมสดมาฝากเขาบ้างนะจ๊ะ
ฉันบอกว่าหิวแล้วเลยจ๊ะ
หิวแล้วล่ะจ๊ะ
แกบอกว่าหิวแล้วจ้ะ
หิวแล้วจ้ะ
รอเดี๋ยว
รอเดี๋ยว
เพราะฉันแวบไปปั๊บกลับมาพูดกับเดียวเนโลเนโลไหนละจ๊ะนมสดแค่เนี้ยได้ไหม
เออ
มันยังไงมึงเล่นไม่ได้แล้ว
มันงงว่ะ
เอาแบบนี้ซ้อมก่อนซ้อมซ้อม
ซ้อมเหรอ
ซ้อมซ้อม
เออเออซ้อมได้เออเออ
เทสหน้ากล้อง เล่นแบบเด็กๆเออ
เล่นแบบเด็กๆเล่นเล่นแบบไหน
เต้นมาแบบเด็กๆกับเด็กๆน่ารักอ่ะ
แบบเด็กๆกำลังน่ารักน่ารักอ่าได้ได้ได้ลองลอง
เออเออ เล่นได้ไหม กล้องไฟแสงสีแฟชั่นเดินกล้องมา นี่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  ให้เล่นแบบเด็กๆไม่ใช่เด็กเป็นโปลิโอ แบบเด็กๆอ่ะเด็กน่ารักอ่ะ
แบบไหนวะ
แบบเด็กๆอ่ะมาถึงเล่นแบบ
ไหนไหนไหนมึงทำให้ดูที่แบบเด็กๆ
เนี่ยแบบเด็กๆไปถึงเต้นอะติ้วอะติ้วอะติ้วหยอกเล่นกันอ่ะ
โอ้ยถ้าเด็กแบบนู้นแบบนี้นะกูก็ไม่อุ้ม
อ่าทำไมอ่ะ
โอ้ยเด็กที่อะไรน่าเกลียดชิบหาย
น่าเกลียดอะไรอ่ะ
เอาต้องทำแบบลักษณะเฉยๆอ่าลอง
เออเออเออมากล้องไฟมา เออ พูด พูด
พูด
เฮ้ยเฮ้ย มึงไม่ใช่พูดแบบพูด
อ้าวก็มึงบอกพูดกูก็พูดไง
กูบอกให้มึงพูดว่าเนโลเนโลวันนี้อากาศแจ่มใสจริงๆนะจ๊ะ
เออ
เออมึงเล่นยังไงเล่นไม่ได้แบบเนี้ย
ลองลองใหม่ลองใหม่
เนโลเนโลวันนี้อากาศแจ่มใสจริงๆนะจ๊ะกล้องไฟมา พูด
เนโลเนโล วันนี้ร้อนจริงๆนะจ๊ะ อย่างนี้จะต้องคลายร้อน
ว้าว เนโลเนโลวันนี้อากาศแจ่มใสจริงนะจ๊ะไม่ใช่ร้อนจริงๆนะจ๊ะ
อ้าวอากาศแจ่มใสแล้วมึงเหงื่อแตกหาพ่อเหรอ
มันร้อนด้วยแต่ในบทน่ะในบทอากาศแจ่มใส
อ๋ออากาศแจ่มใส
เออเข้าใจเปล่า
เข้าใจเข้าใจ
ไปมาไหม
เอามาใหม่
พูด
เนโลเนโล เช้านี้อากาศแจ่มใสจริงๆนะจ๊ะ
จริงๆด้วยแหละจ๊ะ
แค่เนี้ย
มึงก็พูดต่อไปสิ
เออเอาใหม่เอาใหม่
โอ้
เนโลเนโล
เออ
เช้านี้อากาศแจ่มใสจริงๆนะจ๊ะ
จริงๆด้วยแหละจ๊ะ
อ่าและตัวเองไม่ไปส่งไข่ปิ้งเหรอจ๊ะ เย็บต่อยกู
นมสดไม่ใช่ไข่ปิ้ง
ทำไมอ่ะ
นมสดนมสด
นมสดเหรอ
เออ
และและตัวเองไม่ไปส่งนมสดเหรอจ๊ะ
จะไปอยู่แล้วแหละจ๊ะ
เรื่องของมึง
มึงก็พูดต่อไปสิ
ตัวเองไม่ไปส่งนมสดเหรอจ๊ะ
จะไปอยู่แล้วล่ะจ๊ะ
เวลาไปแล้วไม่ต้องเอามาฝากเขานะจ๊ะ
เอามาฝากมึง
ต้องเอามาฝากด้วยเหรอ
เออมึงจะกินนมสดกูไปหานมสดมาให้มึงแดกไอ้สัส
หือด่าเขาเขาไม่เล่นแล้ว
เล่นนะไม่ด่าแล้ว
เนโลเนโล
จ้า
เฮ้ยจับเด็กเรียกค่าถ่ายกันมา
ว้าว มันคนละเรื่องกัน
คนละเรื่องเหรอ
เออ
ลูกใครมันเดินเกะกะเดี๋ยวตบหัวทิ่มเลย
ไอ้เด็ก
ฮะ
เด็ก
อ้าวก็เด็กก็สิผู้ใหญ่กูจะกล้าเหรอ
โอ้สู้แต่เด็กเว้ย
เนโลเนโล
จ้าจ้า
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็ ไม่แบบเล่นแบบแบบเด็กๆ
ไอ้เหี้ยกูเกลียดมึงว่ะเนโลเนโล
จ้า
เช้านี้อากาศแจ่มใสจริงๆนะจ๊ะ
จริงๆด้วยแหละจ้า
แย่ทำเหี้ยอะไร
และ ก็บอกมึงให้เล่นแบบเด็กๆไงให้สมบทบาทเด็กๆ
เช้านี้อากาศแจ่มใสจริงๆนะจ๊ะ
จริงๆด้วยแหละจ้า
และตัวเองไม่ไปส่งนมสดละจ๊ะ
จะไปอยู่แล้วละจ้า
ถ้าตัวเองไปแล้วอย่าลืมมามาฝากเขามั่งนะจ๊ะ
หิวแล้วเหรอจ้า
อิ่มแล้วจ้ะ
มึงอะหิวมึงจะกินนมสด
อุ้ยกินข้าวข้างล่างอิ่มตื้อเลย
ไม่เกี่ยวกับข้างล่างข้างบนนี่มึงจะกินนมสด
กินนมสดเหรอ
เออ
ตัวเองไปส่งนมสดนะจ๊ะ
จะไปอยู่แล้วละจ้า
อย่าลืมมานมสดมาฝากเขามั่งนะจ๊ะ
หิวแล้วเหรอจ้า
เออ
รอเดี๋ยว พอฉันแวบไปปั๊บกลับมาพูดคำเดียวเนโลเนโลไหนละจ้านมสดแค่เนี้ยเอาไปเลยร้อยห้าสิบ
เอ็มร้อย
ถูก
ไอ้จัดแดกทั้งวันแล้วเอ็มร้อยอ่ะ
เล่นได้ไหม
ฮะ
เล่นได้ไหม
โอ้สบายแหมบดขี้ปะติ๋ว
ขี้ปะติ๋วใช่ไหม
อยู่แล้ว
เอาจริงกล้องไฟแสงสีมา
เอา
พูด
เนโรเนโร
จ้า
เช้านี้อากาศแจ่มใสจริงๆนะจ๊ะ
จริงๆด้วยล่ะจ้ะ
จับนมอีกแล้ว
โอ้ย
เขาเป็นผู้ชายนะมาจับนมเขาได้ไงอ่ะ
ไม่ก็หยอกเล่นกันแบบเด็กๆไง
จับที่อื่นดิห้ามจับนม
ก็จับที่อื่นนะ
เนโรเนโรแล้วทำไมมึงมองต่ำจังอ่ะ จับที่อื่นไม่ใช่มองต่ำๆเด้ มึงมองต่ำนะกูหดเหลือนิ้วเดียวเลยสานะ
เฮ้ยสั้นนิดเดียว
ไม่อีกนิ้วเดียวถึงพื้นน่ะ เนโรเนโรหาหมดหมดเลย
ไม่เกี่ยวกับหำ
เนโรเนโรเช้านี้อากาศแจ่มใสจริงๆนะจ๊ะ
จริงๆด้วยละจ้ะ
แล้วตัวเองไม่ไปส่งนมสดเหรอ
จะไปอยู่แล้ว
เฮ้ยยัได้จับแก้มอีกแล้ว
โอ้ย
จับแก้มอีกแล้วให้จับหูพอ เนโรเนโร
จ้า
ไม่ไปส่งนมสดละจ้า
จะไปอยู่แล้วละจ้า
จักกระเดียมว่ะ แล้วตัวเองไปแล้วอย่าลืมมามาฝากเขาบ้างนะจ๊ะ
หิวแล้วละจ้า
หิวแล้วจ้า
รอเดี๋ยว
เออ
กูมั่งละ
เอ้ยอะไรอะไร อะไรอ่ะ
ไม่ว่าทีเนี้ยบทกูมั่งแล้ว บทกูแล้วทีเนี้ยถึงบทกูกับมึงแล้ว
อ๋อทีนี้กูไม่ต้องพูดแล้ว เห็นไหม
มึงพูดดิ เออเอาไหมไหม
เนโรเนโร
จ้า
เช้านี้อากาศแจ่มใสจริงนะจ้า
จริงๆเลยนะจ้า
แล้วตัวเองไปส่งนมสดหรือยัง
เนี่ยจะไปอยู่แล้วละจ้า
แล้วถ้าตัวเองไปแล้วอย่าลืมมานมสดมาฝากเขามั่งนะจ้า
หิวแล้วละจ้า
หิวแล้วจ้า
รอเดี๋ยว
เออ
สมละ แล้วทำไมมึงไม่พูด
เอาก็เล่นแบบเด็กๆก่อนไง
เด็กๆก็รู้แล้วพอกูมาปั๊บมึงก็พูดเลย
พูดเลยเหรอ
เออ
เออพูดไง
มึงพูดได้เปล่า
ยังไง
นมสดนมสด
นมสดนมสด
เนี่ยนมสดนมสด
นมสดนมสด
อาโลอา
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 มึงอ่ะเออ
เออ
อาโลอา
อาโลอา
มึงอ่ะเออ
เออ
อาโลอา
เออ
หิวยัง
หิวแล้ว
รอเดี๋ยว
จ้า
ไอ้สัตว์
อุ้ยด่าเขาเขาไม่เล่นแล้ว
มึงเล่นกับกู
เอานมสดมาฝากเขาบ้างนะจ้า
หิวแล้วเหรอจ้า
หิวแล้วจ้า
รอเดี๋ยว
เออ
แล้วทำไมมึงไม่พูด
พูดแล้วเหรอ
พูดแล้วพูดแล้ว
เนโรเนโร
เออมึงพูดทำไมตอนนี้ไอ้กัด
ไหนละจ๊ะนมสด
โอ้ย
นมสดกูอะ
มึงมาพูดตอนนี้นมสดก็หมดแล้ว
ใครเอาไปไหนอะ
เมื่อกี้มันวับไปไหนไม่รู้
นมสดหายตัว
เออ มึงพูดนมสดนมสดมึงท่องดิ
นมสดนมสด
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 อะไรวะ
อะไรวะ
หิวยัง
หิวแล้ว
รอเดี๋ยว
เออ
เชี่ย
เออด่าเขาไม่เล่นแล้ว
ว้าย แล้วทำไมมึงไม่พูด
แล้วมึงหัวเราะทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเกลียดมึงไอ้สัตว์เนี่ย
เออด่าเขาไม่เล่น
ว้าย มึงพูดมึงท่องนี่นมสดนมสด
นมสดนมสด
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 อะไรวะ
อะไรวะ
หิวยัง
หิวแล้ว
รอเดี๋ยวนะ
จ้า
อืดแล้ว
ไม่ ไม่ตามหลักมึงต้องอมนานกว่านี้
รวมนานไม่ไหวเสียงไม่กัด
อะไรเก้า
มึงพูดในนมสดนมสด
นมสดนมสด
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 อะไรวะ
อะไรวะ
หิวยัง
หิวแล้ว
รอเดี๋ยว
เออ
แม่งโคตรเหี้ยเลย อืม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 
ไหนละจ๊ะเหม็นตด
นมสดนมสดไม่ใช่เหม็นตด
ก็แกบอกเหม็นตดอ่ะ
กูบอกให้มึงพูดไอ้มึงพูดว่าเนโลเนโลไหนละจ๊ะนมสดแค่นี้มึงเล่นไม่ได้เหรอ
งงอ่ะ
ง่องมามึงเป็นตัวกูกูเป็นตัวมึง มา
ให้เป็นตัวนี้เหรอ
เออ
โอ้ยกูหลอกกับมึงนะ
เออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกูเล่นให้ดู
อ๋อได้ได้ได้
ได้ไหม
ได้ได้ได้
กล้องไฟมา เนโลเนโล
อะ
วันนี้อากาศแจ่มใสจริงนะจ๊ะ
เรื่องของมัน
มึงก็ต่อไปที่ต่อไปเลย
เออต่อไปเลย
ต่อพ่อต่อแม่มึงเหรอ มึงก็พูดต่อไปเลยพอกูบอกกันเนโลเนโลวันนี้อากาศแจ่มใสจริงนะจ๊ะมันบอกว่าจริงๆด้วยแหละจ๊ะ
เออจริงๆด้วยแหละจ้ะ
แล้วตัวเองไม่ออกไปส่งนมสดแล้วจ๊ะ
ไม่ไม่รู้จะไปกับใครอ่ะ
มึงจะไปกับใครเรื่องของมึงกูไม่เกี่ยวกูนี่เป็นนางเอก
เออ เออเอาใหม่
เนโลเนโล
ฮะ
วันนี้อากาศแจ่มใสจริงนะจ๊ะ
จริงด้วยละจ้ะ
แล้วตัวเองไม่ออกไปส่งนมสดแล้วจ๊ะ
กำลังจะไป
ไปแล้วอย่าลืมมาฝากก็มั่งนะจ๊ะ
ตัวเองหิวเหรอ
หิวแล้วจ้ะ
รอเดี๋ยว
จ้าแค่นี้ เนโลเนโลไหนละจ๊ะนมสดแค่ ไอ้เหี้ยแม่งแค่นี้เล่นไม่ได้จัดเด้อ ใครเล่นมั่ง มาได้กับฉันมาเร็ว ไม่ต้องมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยมานี่มาเล่นหนังกับกูเลยโอ้โหนี่ค่อยค่าตัวแปดแสนบาท มึงไม่ต้องพูดอะไรมากเลยพอเห็นหน้ากูปั๊บมึงพูดเนโลเนโลไหนละจ๊ะนมสด สายจัดที่น้ำส้มไป นี่
อะไร
แล้วมึงรู้ได้ไงอ่ะ
<laughs> กูนั่งดูพวกมึงนานแล้ว
มึงอะเล่นผิดบทแล้วไอ้เปรต
เป็นอะไรอ่ะ
เขาเอาน้ำธรรมดาสัตว์เสือกเอาสไปร์
<laughs> ก็มึงเอาน้ำเปล่ามาหมดแล้วข้างหลังมีแต่น้ำสไปอย่างเดียวไม่ต้องอะไรอ่ะเล่นอะไรก็ไม่รู้
เล่นเหี้ย
เปียกแฉะหมด
ไม่มีแล้วปากเปล่า
ออกมาออกมาไอ้พวกโกหกหลอกลวงเขาแหมเล่นในเพื่อนฝูงอย่างนี้เดี๋ยว <laughs> มันไม่รู้เรื่อง
เหยียบสิ
แหมไอ้ตัวไหนตัวออกมุก อย่าอย่าพ่นเขานะเขาจะจะหมักจ๋อจ๋อ ชุดนี้เขาจะหมักจ๋อจ๋อ
โอ้โหอย่างพี่หนุ่มนี่จะต้อง เป็นพนักงานสูบส้วมดีกว่ามั้ง ไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้
ผมเหม็นขี้ผมนั่นไม่ได้ ไอ้โลไอ้โล พอแล้วเขาปิดกล้องแล้วเรื่องนี้เออ เอส ที วิดีโอภูมิใจเสนอบรรยากาศอย่างนี้สนุกสนานก็ต้องบริษัท เอส ที วิดีโอของเราทั้งหนังจีนหนังเทศหนังไทยมีมากมายไก่กองตลกก็รวมกันมากมายแล้วเราอีกชุดหนึ่ง
แสงสีเสียงเป็นไง
แหมแสงสีเสียงแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลย เอส ที ของเราทุกอย่างเดี๋ยวพักสักนิดหนึ่งเดี๋ยวพบกับอีกชุดหนึ่งนะฮะขอบคุณครับ
แกอยากแกอยากให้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 ช่วงนี้สนุกไหม
อ่ะ
อยากให้สนุกใช่ไหม
อ่ะ
น่นไปถีบตากล้องข้างบนให้หล่นลงมาเลยนะ
มึงไม่สนุกแล้วทุกข์อีก
แล้ว แล้วเขาโดนคุกแน่ๆขอบคุณครับ
แล้วขึ้นไปอยู่สูงกว่าเพื่อนเยอะ
พบกันนิดนึงพบกันพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวพบกันใหม่สวัสดีครับ
พักสักครู่ก่อนก็แล้วกัน
สวัสดีครับ